โอเคครับวันนี้ผมจะมาตอบคำถาม Q&A นะครับ ก็เราไปดูคำถามแรกกันเลยดีกว่านะครับ
โอเคคำถามแรกนะครับ จากน้องชนาฟิวนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูคำถามเลยดีกว่านะครับคำถามแรก พี่ชอบสัตว์อะไรมากที่สุดครับ พี่ต้องบอกว่าพี่ชอบแมวมากมากนะครับคำถามที่สองพี่ว่ามีช่องทาง stream ทางไหนที่แอปไหน และตอนนั้นก็ยังไม่รู้นะครับ ก็คำถามที่สี่นะครับ ก็
คำถามที่3ครับพี่มีส่วนสูงเท่าไหร่นะครับ ก็ผมก็มีส่วนสูง160นะครับ ก็บอกเลยว่าโคตรจะสูงนะครับสูงเป็นเป้เลยตอนเนี้ยไอ้เพ่คิดยังไงที่มีผู้ติดตามถึงขนาดนี้แล้ว ก็ยินดีเป็นอย่างมากเลยครับ ก็ขอบคุณที่ติดตามกันมายาวนานนะครับ ก็ติดตามกันต่อไปนะครับ ถามต่อไปนะครับจากคุณ AOAO นะครับ Q&A เฮ้เป็นใครครับ ก็เป็นเจ้าของช่องนี้แหละครับ แล้วก็เป็นพ่อผมด้วย ครับ คำถามที่สองนะครับพี่พ่อผมชื่ออะไรนะครับ ก็ไม่รู้ครับ ชื่อตู่มั้ง